สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sport Club คลับของคนรักกีฬานะคะ คลิปนี้อยู่กับปาล์มกุลยาค่ะ วันนี้มาพร้อมกับประเด็นที่เชื่อว่าหลายคนยังคาใจอยู่ แล้วก็ยังจับตามองอยู่นะคะว่าสรุปสุดท้ายแล้วอนาคตของแฮร์รี่เคนจะเป็นยังไง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันทั้งสถานการณ์อัปเดตนะคะ ว่าตอนนี้แฮร์รี่เคนอยู่ไหนทำอะไร รวมไปถึงเอาสิ่งที่สื่อแล้วก็กูรูทางฝั่งของอังกฤษเนี่ยเขาวิเคราะห์กันมาพูดคุยกันค่ะว่าอนาคตของแฮร์รี่เคนจะไปในทิศทางไหนค่ะ แฮร์รี่เคนกลับมาซ้อมกับท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วนะคะ หลายคนรอคอยคำนี้ หลังจากที่ผ่านเรื่องราว มันเป็นเวลาแค่ร่วมสัปดาห์เท่านั้นนะคะ กับปัญหาเรื่องของแฮร์รี่เคน ในการมาซ้อมกับทีม หรือว่าจะย้ายทีม แต่ท้ายที่สุดแล้ววันนี้ Sky Sports ก็ยืนยันค่ะว่าแฮร์รี่เคนกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้ว ซึ่งก็เป็นไปตามที่นูโน่เขาพูดไว้ก่อนหน้านี้นะคะว่าเคนมีชื่อในการไปเล่นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกกับเพื่อนร่วมทีมในวันพฤหัสบดีนี้แน่นอน แล้วก็ถ้าเขาฟิตเขาก็จะกลับมาช่วยทีมจริงๆ แต่การมาซ้อมครั้งนี้ยังไม่มีภาพยืนยันออกมานะคะ มีแค่การรายงานจากนักข่าว Sky Sports เพียงแค่นั้น ก็ยังไม่จบค่ะ เพราะว่าการกลับมาซ้อมในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเครื่องยืนยันว่าเคนจะอยู่กับสเปอร์ต่อ หรือจะย้ายไปแมนซิตี้ อย่างที่เคยเป็นข่าวมาหรือเปล่านะคะ มันยังคลุมเครืออยู่ดีค่ะ อนาคตของแฮร์รี่เคน เอาอย่างนี้ค่ะ วันนี้เรามาลองดูบทวิเคราะห์จาก สื่ออังกฤษหลายๆสำนักด้วยกันนะคะ รวมไปถึงแกรี่เนวิล แกรี่เนวิลพูดไว้ได้น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่เคยไปสัมภาษณ์แฮร์รี่เคนเมื่อช่วงสองเดือนที่แล้วนะคะ ก่อนจะเข้าโปรแกรมทีมชาติ หลายคนน่าจะยังจำกันได้ที่แกรี่เนวิลเนี่ยชวนแฮร์รี่เคนไปตีกอล์ฟนะคะ ในรายการของเขา Overlap แล้วก็คุยเรื่องอนาคตต่างๆ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แฮร์รี่เคนเริ่มจะมีข่าวว่า อยากจะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆพอดี ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เป็นกระแสร้อนระอุอะไรขนาดนี้นะคะ ซึ่งแฮร์รี่เคนเขาก็ให้สัมภาษณ์กับแกรี่เนวิลอย่างจริงใจดีนะคะ เหมือนไปออกรอบกันตีกอล์ฟแล้วก็คุยกันชิลๆอะค่ะเขาก็พูดตรงๆว่าเขาเป็นนักเตะคนหนึ่งที่ อยากได้แชมป์นะ แล้วถ้าเขาไม่ทำมันตอนเนี้ย ก็ไม่รู้ว่าจะต้องมานั่งเสียใจทีหลังหรือเปล่า เขาเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปคุยกับดานิเอลเลวีประธานสโมสร เพื่อที่จะหารือเรื่องความเป็นไปได้ในการย้ายทีม ซึ่งก็ไม่แน่นะสโมสรอาจจะขายเขาที่ร้อยล้านปอนด์ก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดผ่านไปสัก สองสาม ปี เคนเขาก็เชื่อค่ะว่าตัวเขาเองอาจจะไม่ได้มีมูลค่ามากมายขนาดนี้แล้ว ก็ถือว่าเป็นการให้สัมภาษณ์ที่จริงใจและตรงประเด็นนะคะ อย่าลืมนะคะว่าการให้สัมภาษณ์ครั้งนั้นเนี่ยกับแกรี่เนวิลเนี่ย แฮร์รี่เคนพูดว่าเขาไม่เคยพูดว่าจะอยู่กับสเปอร์ตลอดไปและไม่เคยพูดว่าจะย้ายทีม แต่สิ่งที่เขาพูดมาตลอดคือเขาเป็นนักเตะที่อยากจะมีแชมป์ติดมือ อันนี้ชัดเจนนะคะ ซึ่งหลายคนก็เทใจไปแล้วค่ะว่าตอนนี้เนี่ย แฮร์รี่เคนไม่น่าจะอยู่ต่อแน่นอน ตอนนี้อายุเขาก็ ยี่สิบแปด แล้ว ถ้าเขาอยู่กับสเปอร์ต่ออีกหนึ่งฤดูกาล นูโน่ก็ไม่ได้เป็นกุนซือที่เราก็ต้องยอมรับกันตรงๆเลยนะคะว่าไม่ได้การันตีว่าชื่อชั้นและฝีมือของคุณจะพาสเปอร์ไปถึงแชมป์ได้อย่างที่แฮร์รี่เคนหวังไว้หรือเปล่า ในเมื่อมีชิ้นปลามันชิ้นหนึ่งอย่างแมนซิตี้นะคะ ลอยเข้ามาหาและลอยเข้ามาใกล้และมีหรือแฮร์รี่เคนจะไม่หยิบชิ้นปลานั้นขึ้นมา ใครๆก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองนะคะ เราก็ต้องยอมรับว่าเขาแบกทีมมานานหลายสิบปี มาเป็นสิบปี แต่ว่าในเมื่อมันไม่มีบัลลังก์ให้เขานั่งเลย ฉายาของแฮร์รี่เคนตอนนี้คือราชาไร้บัลลังก์นะคะ เป็นนักเตะที่คุณภาพคุณไม่ได้เป็นที่กังขา แต่กลายเป็นว่าแชมป์คุณไปไม่ถึงสักที เพราะฉะนั้นแมนซิตี้เนี่ยแหละค่ะ น่าจะคือคำตอบที่ตอบโจทย์กับทั้งแฮร์รี่เคนที่สุด แล้วก็เคนก็น่าจะเป็นอีกหนึ่ง key man สำคัญที่ตอบโจทย์สำหรับแมนซิตี้ที่สุดเหมือนกันนะคะ เพราะอะไรทั้งโรมาโน่แล้วก็สื่ออังกฤษต่างๆ เขาวิเคราะห์กันแบบนี้ค่ะว่าสาเหตุที่แมนซิตี้เนี่ยอยากจะได้ตัวแฮร์รี่เคนเหลือเกินมากกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์ นั่นก็คือเรื่องของการจบสกอร์ที่คุณต้องยอมรับว่าแฮร์รี่เคนนอกเหนือจากจะมีสถิติในการยิงประตูที่ดีแล้ว แอสซิสต์คุณก็ดีด้วย และที่สำคัญคุณเป็นนักเตะที่สร้างความแตกต่างได้อย่างแท้จริง ลองสังเกตนะคะว่าเคนเล่นกับราฮีมสเตอร์ลิงในทีมชาติก็ได้ดีมากๆ แน่นอนว่าถ้าเขามาเล่นอยู่ด้วยกันก็ไม่มีปัญหา แล้วสามนัดที่ผ่านมาของแมนซิตี้เนี่ยเป๊ปก็ต้องกุมขมับเลยค่ะ เพราะว่ายิงประตูไม่ได้เลย มันไม่เหมือนกับฤดูกาลก่อนแล้วนะคะ ที่คุณจะมาชะล่าใจปรับแผนใช้ false nine หรือว่าคาดหวังว่านักเตะไม่ว่าจะตำแหน่งไหนก็แล้วแต่จะทำประตูได้ ฤดูกาลนี้มันเข้มข้นค่ะ แม้แต่แกรี่เนวิลเขายังมองเลยนะคะว่ามันเข้มข้นจนถึงกระทั่ง คุณเห็นไหมแมนยูก็ฟอร์มดี ลิเวอร์พูลก็ฟอร์มดี เชลซีได้ลูกากูมา ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เขาจะขึ้นมาต่อกรกับคุณได้แน่นอนฤดูกาลนี้ แล้วถ้าเกิดว่าคุณชะล่าใจ คุณยังใช้รูปแบบเดิมๆในการทำทีม โอเคใช่ กาเบรียลเชซุสและเฟรันตอเรส เป็นนักเตะที่เป็นกองหน้าก็จริงค่ะ แต่ถ้าถามถึงความเด็ดขาด ยังไงแฮร์รี่เคนก็มาเหนือกว่า เพราะฉะนั้นแมนซิตี้จำเป็นที่จะต้องดึงแฮร์รี่เคนมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ คุณมีแจ็คกรีลิชแล้ว คุณมีคนที่เสียบอลยาก คุณมีคนที่พาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษด้วยเทคนิคและชั้นเชิงที่ดีแล้ว คุณก็ต้องมีคนที่จบสกอร์ที่ดีด้วย อ่า มันน่าสนใจตรงนี้แหละค่ะว่า แมนซิตี้ก็พร้อมที่จะเอาเงินสินสอดร้อยล้านร้อยห้าสิบล้านปอนด์มาสู่ขอแฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนเอง ซึ่งเป็นเหมือนฝั่งเจ้าสาวก็พร้อมที่จะไป แต่ไอ้แม่ฝั่งเจ้าสาวนี่แหละค่ะ ดานิเอลเลวีนี่แหละ ประธานสโมสรนี่แหละ ไม่ยอมปล่อย ไม่ว่าจะเสนอมาแค่ไหน เหมือนแค่พยายามยื้อเกมเกมนี้ ให้มันออกไปนานที่สุดจนวินาทีสุดท้าย ด้วยสาเหตุนี้ สื่ออังกฤษหลายเจ้ารวมไปถึง Sky Sports นะคะ เขาก็เลยวิเคราะห์กันว่า เนี่ย การที่คุณเล่นชักเขย่อไปมา ปฏิเสธดีลของแมนซิตี้ทำท่าเหมือนจะปล่อย หรือว่าไปให้สัญญาใจอะไรกับแฮร์รี่เคนไว้แล้ว แล้วคุณก็ไม่ยอมทำตาม จนกระทั่งเขาก็คงจะหมดความอดทนในที่สุด คือแกรี่เนวิลเขาใช้คำว่าดีลนี้ในดีลนี้มันต้องมีอะไรที่เบื้องลึกเบื้องหลังไม่ปกติไม่ธรรมดาแน่นอน เขาเชื่อว่ามันไม่ใช่เป็นดีลที่ราบรื่น เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสื่ออังกฤษเองเขาก็จับตามองนะคะว่าใครกันแน่ที่ทำให้แฮร์รี่เคนกลายเป็นผู้ร้ายในสายตาแฟนบอล ดาวิซอนซานเชสเขาออกมาพูดวันนี้เลยนะคะ ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเลยบอกว่า ทุกคนในทีมรู้ดีอยู่แล้วว่าเคนนิสัยยังไง เขาเป็นนักเตะที่มีความเป็นมืออาชีพมาก เป็นคนที่อ่อนน้อมอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นผู้นำ คือพูดง่ายๆว่าเหมาะสมกับคำว่ากัปตันทีมชาติ เพราะฉะนั้นนักเตะในทีมคนอื่นพูดอะไรมากไม่ได้ค่ะ ที่ดาวินซอนซานเชสพูด สิ่งที่พวกเขาทำได้อย่างเดียวก็คือ สนับสนุนแฮร์รี่เคนต่อไป ไม่ว่าเขาจะตัดสินใจยังไงก็ตาม แกรี่เนวิลก็บอกนะคะว่า โอ้โห ใครก็รู้จักแฮร์รี่เคนทั้งนั้นน่ะ ไปสัมภาษณ์มาครั้งที่แล้วก็รู้ว่านิสัยส่วนตัวของเคนเป็นยังไง เขาไม่เชื่อว่าจู่ๆแฮร์รี่เคนจะแข็งข้อโดยไม่มีเหตุผล คราวนี้แหละค่ะ ก็ต้องรอดูจับตาดูกันนะคะ ภายในสัปดาห์นี้ว่าดีลของแฮร์รี่เคนจะจบภายในสัปดาห์นี้อย่างที่ฟาบริซิโอโรมาโนฟันธง here we go ไว้หรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ สเปอร์ก็ต้องเร่งแล้วนะคะ ในการหาคนที่จะมาแทนที่ เพราะพวกเขาไม่สามารถขาดคนแบบแฮร์รี่เคนในระยะยาวได้อย่างแน่นอน เอาละค่ะ ซัมเมอร์นี้มันแน่นอนนะคะ เหลือเวลาอีกแค่สิบกว่าวันเท่านั้นตลาดซื้อขายจะปิดแล้ว ก็ต้องมารอดูว่าดีลของแฮร์รี่เคนที่มันยืดเยื้ออยู่นั้น มันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ
คลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ทรูวิชั่น สดครบ สามร้อยแปดสิบ แมตช์ที่เดียวที่ ทรูวิชั่น